สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Nexto นะคะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงเมนูตรวจนับสินค้าในระบบสต็อกนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เข้ามาในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่มุมซ้ายบนนะคะ เลื่อนหาคำว่าเมนูตรวจนับสินค้าค่ะ เจอแล้วกดเข้าไปค่ะ ค่ะ เด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ในส่วนของวันที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าเราจะยึดเป็นวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีตรวจนับก่อนเปิดร้าน ตรวจนับระหว่างวัน และตรวจนับหลังปิดร้าน เราจะตรวจนับหลังปิดร้านนะคะ ค่ะ ปกตินะคะ รายการที่เราจะตรวจนับเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะต้องมากดลูกศรอัปโหลดตรงนี้ก่อน ถึงจะขึ้นมานะคะ แต่ว่าเรากดไว้แล้วมันก็เลยขึ้นมาไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะตรวจนับสินค้าทั้งหมด เราสามารถกดลบไปได้ค่ะ แต่ถ้าเราจะต้องการให้กลับมาเหมือนเดิม เรากดลูกศรอัปโหลดนะคะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ตัวความเรียบร้อยแล้ว นี่จำนวนสินค้าที่จะตรวจนับคือเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราไม่แก้ไขก็กดตกลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดติ๊กถูกเพื่อเป็นการบันทึกนะคะ ขอบคุณค่ะ